สวัสดีค่ะ พี่ๆคนขับ Grab ทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ต้อนรับปีพศ 2569 แซนดี้อยากจะใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพี่ๆคนขับ Grab ทุกคนที่พี่ๆได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้บริการของเราค่ะ ในขณะที่ Grab เองแซนดี้และทีมก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งในปีที่ผ่านมาที่จัดสรรหากิจกรรมแคมเปญต่างๆ รวมไปถึงสิทธิประโยชน์มาให้กับพี่ๆคนขับ และก็ครอบครัวแซนดี้ก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะคะ เนื่องในวันปีใหม่นี้แซนดี้ก็อยากจะขออวยพรให้พี่ๆคนขับ Grab และครอบครัว มีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมหวังตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการ และขับขี่ปลอดภัยนะคะ และแซนดี้ก็หวังว่าพี่ๆคนขับ Grab ทุกคนจะให้โอกาส Grab ได้ดูแลพี่ๆและครอบครัวต่อไปในปีนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีปีใหม่พี่ๆคนขับ Grab ทุกคนนะคะ ทั้ง 4 ล้อแล้วก็ 2 ล้อกุ๊กนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะ เราฝ่าฟันกันมาในปี 2568 ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ในปีนี้ 2569 ใช่ไหมเราก็ต้องก้าวหน้า แล้วก็กุ๊กขอให้พี่ๆคนขับสุข 3 เด้งไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขใจ สุขกาย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยค่ะ เตรียมติดตามกิจกรรมดีๆ แล้วก็สิทธิประโยชน์มากมายจาก Grab นะคะ ก็ขอให้ขับ Grab นานๆ แล้วก็อยู่กับ Grab นานๆ ก็ Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ